หมอครับ ผมท้องอืดบ่อยๆ ผมจะเป็นมะเร็งลำไส้หรือเปล่า หมอครับ แล้วผมท้องผูกบ่อยๆ ผมจะเป็นมะเร็งลำไส้หรือเปล่าครับ เป็นคำถามยอดฮิตเลยนะครับ หลายคนชอบมาถามผมว่ามีอาการแบบนู้นแบบนี้จะเป็นโรคมะเร็งลำไส้หรือเปล่า ดังนั้นวันนี้หมอหมีเลยจะมาพูดถึง เจ็ด อาการที่บ่งบอกว่าคุณอาจจะเป็นมะเร็งลำไส้แล้วนะครับ ต้องบอกว่า เจ็ด อาการนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ อยากให้ทุกคนสังเกตอาการตนเอง ถ้ามีอาการเหล่านี้รีบไปพบแพทย์ครับ เพื่อตรวจดูมะเร็งลำไส้นะครับ มาดูกันครับ เจ็ด อาการนั้นมีอะไรบ้างครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ channel หมอหมีเม้าท์มอย ช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้หมอหมีจะมาพูดถึง เจ็ด อาการบ่งชี้ว่าคุณนั้นอาจจะเป็นโรคมะเร็งลำไส้แล้วครับ โรคมะเร็งลำไส้เป็นมะเร็งที่พบได้บ่อยเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับ และพบว่าในแต่ละปีเนี่ยผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งลำไส้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับโดยบางคนเนี่ยอาจจะมีอาการบางคนไม่มีอาการนะครับ การตรวจพบมะเร็งได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นหรือระยะแรกตอนที่มะเร็งยังไม่กระจายไปไหนสามารถรักษาได้นะครับ ดังนั้นการสังเกตอาการของตนเองถือว่าสำคัญมากๆเลยทีเดียวครับ เพราะว่าอาการเหล่านั้นสามารถบ่งบอกได้ครับว่าคุณอาจจะเป็นมะเร็งลำไส้แล้ว วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า เจ็ด อาการนั้นมีอะไรกันบ้างครับ อาการที่หนึ่ง ท้องผูกสลับท้องเสีย โดยปกติแต่ละคนก็จะมีการถ่ายอุจจาระเป็นกิจวัตรของแต่ละคนอยู่แล้วนะครับ บางคนถ่ายอุจจาระทุกวันนะครับ บางคนถ่ายอุจจาระวันเว้นวัน แต่ถ้าวันดีคืนดีครับ เรามีอาการท้องผูกกับสลับท้องเสียโดยไม่ทราบสาเหตุครับ จู่ๆก็วันนี้ถ่ายเป็นน้ำออกมาเลย โดยไม่ได้มีสาเหตุแบบว่ากินของดิบของไม่สุกนะครับ หรือว่ากินของค้างคืน จู่ๆก็ถ่ายเป็นน้ำครับ ถ่ายแบบ สี่ห้า วันเลยนะครับ จากนั้นหยุดถ่ายไม่ถ่ายอีกประมาณ สี่ห้า วัน แล้วค่อยกลับมาถ่ายเป็นน้ำอีก นี่แหละครับ ท้องผูกสลับท้องเสียทำให้การขับถ่ายของเราวันผิดแปลกไปในชีวิตประจำวันครับ อันนี้ก็เป็นสัญญาณหนึ่งแล้วนะครับ ว่าเราอาจจะมีอะไรผิดปกติในทางเดินอาหารในบริเวณลำไส้เราหรือเปล่า ดังนั้นให้รีบไปพบแพทย์ครับ เพื่อตรวจหานะครับว่ามีมะเร็งลำไส้หรือเปล่าครับ อาการที่สอง ถ่ายเป็นเลือดโดยปกติในอุจจาระของคนเราเนี่ยไม่ควรจะมีเลือดปนออกมานะครับ แต่ถ้าวันไหนที่เราถ่ายออกมาครับ มีเลือดปนออกมา หรือว่าถ่ายเป็นมูกเลือด รวมถึงถ่ายอุจจาระเป็นสีดำด้วยนะครับ เป็นยางมะตอยเหนียวๆออกมาอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นตัวบ่งบอกครับว่าเราถ่ายอุจจาระเป็นเลือด ถ้ามีเลือดออกมาก็ต้องสันนิษฐานว่าในลำไส้ของเราเนี่ยมันมีก้อนหรือว่ามีอะไรอยู่ในนั้นหรือเปล่าที่มันอักเสบขึ้นมาทำให้มันมีเม็ดเลือด มีเลือดปนออกมาเป็นมูกออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นข้อบ่งชี้หนึ่งที่จะบ่งบอกว่าคุณอาจจะเป็นมะเร็งลำไส้หรือว่ามีเลือดออกในทางเดินอาหารนะครับ ให้รีบไปพบแพทย์โดยด่วนเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเลือดออกเยอะๆเยอะๆเยอะๆก็อาจจะทำให้เราช็อกความดันตกได้นะครับ อย่ารีรอครับ ไปพบแพทย์เพื่อส่องกล้องและได้รับการรักษาต่อไปนะครับ อาการที่สามคลื่นไส้อาเจียนครับโดยจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนติดต่อกันนานหลายวันหรือว่าเป็นอาทิตย์เลยทีเดียวครับแม้ว่าเราจะปรับอาหารแล้วอาจจะกินอาหารอ่อนเป็นข้าวต้มหรือโจ๊กก็แล้วนะครับกินได้แค่ สองสาม คำก็รู้สึกว่าคลื่นไส้อิ่มเร็วไม่อยากจะทานอาหารนะครับอันนี้ก็เป็นข้อบ่งชี้หนึ่งว่าคุณอาจจะเป็นมะเร็งลำไส้แล้วก็ได้ครับเพราะว่าเวลาเรามีก้อนหรือว่ามะเร็งในลำไส้เนี่ยการทำงานของทางเดินอาหารเนี่ยครับมันก็จะช้าลงหรือว่าอาหารเนี่ยมันไม่สามารถผ่านไปได้มีการอุดตันบริเวณลำไส้นะครับดังนั้นทำให้ร่างกายมันก็บอกเราว่าเฮ้ยมันไม่พร้อมที่จะรับอาหารใหม่เข้าไปนะก็จะทำให้เรามีอาการคลื่นไส้อาเจียนเรื่อยๆแม้ว่าเราจะทานยาแก้อาเจียนแล้วก็อาการไม่ดีขึ้นครับดังนั้นให้รีบไปปรึกษาแพทย์ครับคุณอาจจะเป็นมะเร็งลำไส้แล้วแต่อาการคลื่นไส้อาเจียนก็อาจจะเป็นโรคอื่นๆได้นะครับไม่ใช่มะเร็งลำไส้อย่างเดียวดังนั้นต้องไปพบแพทย์เพื่อตรวจเพิ่มเติมครับอาการที่สี่น้ำหนักลด สิบเปอร์เซ็นต์ ในสามเดือนนะครับหรือว่าน้ำหนักลดลงมาหลายโลโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับสังเกตง่ายๆว่าไอ้กางเกงที่เราเคยใส่พอดีครับก็จะหลวมมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเข็มขัดหรือว่าอะไรเสื้อหลวมหมดเลยนะครับโดยไม่ทราบสาเหตุโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจที่จะลดน้ำหนักนะครับอันนี้ก็เป็นตัวบ่งชี้อันหนึ่งว่าคุณอาจจะมีมะเร็งลำไส้แล้วก็ได้เพราะว่าเรามีก้อนหรือว่ามีมะเร็งอะไรอยู่ในลำไส้แล้วเนี่ยก็จะทำให้การรับประทานอาหารของเราเนี่ยน้อยลงการดูดซึมน้อยลงนะครับร่างกายเราก็จะซูบผอมมากขึ้นนะครับดังนั้นให้รีบไปพบแพทย์ครับเพื่อตรวจหานะครับว่าคุณอาจจะเป็นมะเร็งลำไส้แล้วก็ได้นะครับอาการที่ห้าคลำก้อนได้ที่ท้องนะครับโดยปกติในท้องเราเนี่ยก็จะมีอวัยวะภายในเนี่ยหลายอย่างเลยครับถ้าเป็นมุมซ้ายบนก็จะมีกระเพาะมีม้ามอยู่นะครับถ้าเป็นมุมขวาบนก็จะมีตับถุงน้ำดีนะครับแล้วก็ตรงกลางส่วนข้างล่างเลยก็จะเป็นพวกลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่นะครับแล้วก็จะมีพวกกระเพาะปัสสาวะอะไรอยู่ด้านล่างนะครับโดยปกติก็ไม่ควรจะคลำก้อนได้นะครับแต่ถ้าวันดีคืนดีเราคลำท้องแล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันพบก้อนอะไรผิดปกตินะครับให้รีบไปพบแพทย์เลยครับเพราะก้อนนั้นอาจจะเป็นก้อนมะเร็งได้ครับโดยจะไม่ใช่มะเร็งลำไส้อย่างเดียวก็จะมีมะเร็งตับมะเร็งกระเพาะนะครับเออดังนั้นให้รีบไปพบแพทย์เพื่อรับการตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติมครับเพื่อจะได้รักษาตั้งแต่ต้นๆนะครับอาการที่หกปวดท้องอย่างรุนแรงนะครับซึ่งอาการปวดเนี่ยจะปวดมากกว่าปกติที่เราเคยปวดท้องกระเพาะกันมาครับและลักษณะอาการปวดเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่เหมือนโรคกระเพาะที่อาการปวดจะแบบบีบๆปื๊ดคายปื๊ดคายนะครับอาการปวดมันอาจจะเป็นตลอดปวดยาวเรื่อยๆแล้วก็กินยาไม่ดีขึ้นหรือว่าทานยาในช่วงแรกๆแล้วดีขึ้นแต่ต้องเพิ่มขนาดยาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อระงับอาการปวดนะครับอันนี้ก็เป็นข้อบ่งชี้หนึ่งแล้วละครับว่าอาจจะมีอะไรผิดปกติในท้องเรานะครับซึ่งมะเร็งลำไส้ก็เป็นโรคหนึ่งที่ทำให้เกิดอาการปวดท้องแบบรุนแรงนี้ได้นะครับดังนั้นถ้ามีอาการปวดท้องแปลกๆให้ไปพบแพทย์ก่อนได้เลยครับอาการที่เจ็ดอาการสุดท้ายแล้วครับไม่ถ่ายไม่ผายลมนะครับอันนี้เริ่มอันตรายแล้วครับถ้าใครมีอาการไม่ถ่ายอุจจาระแล้วก็ผายลมไม่ออกนะครับเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณอาจจะมีลำไส้อุดตันแล้วก็ได้เพราะก้อนมะเร็งก็จะโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ววันดีคืนดีมันโตจนอุดบริเวณลำไส้นะครับทำให้อาหารที่เรารับประทานเข้าไป ไม่สามารถที่มันจะผ่านตรงนั้นไปได้ ก็จะทำให้เราถ่ายอุจจาระไม่ได้ แล้วก็ไม่ผายลมด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัวบ่งชี้แล้วว่าโหอันนี้อาจจะเป็นหนักแล้วนะครับ ดังนั้นให้รีบไปพบแพทย์เลยนะครับ ไม่ต้องรีรอที่จะกินยาถ่ายนะครับ เพราะว่าพอมันอุดตันแล้วเนี่ยทานยาถ่ายยังไงลงไปก็ไม่ถ่ายอยู่ดีนะครับ สังเกตได้เลยครับ ถ้าไม่ถ่ายไม่ผายลมไปหาหมอได้เลยนะครับอาการทั้งหมดนี้เป็นอาการที่บ่งชี้นะครับ ว่าคุณอาจจะเป็นมะเร็งลำไส้แล้ว ให้เราสังเกตอาการของตนเองครับ ถ้ามีอาการเหล่านี้ให้รีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยครับ ว่าเป็นโรคมะเร็งลำไส้หรือเปล่า อย่างที่บอกตอนต้นนะครับ มะเร็งลำไส้ถ้าเราตรวจได้ตั้งแต่ระยะต้นเนี่ยสามารถรักษาได้นะครับ อย่าปล่อยให้เนิ่นนานครับ แล้วมักจะมีคำถามมาถามผมนะครับ ว่าถ้าเราไม่มีอาการเนี่ยเมื่อไหร่ที่เราจะต้องตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้นะครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบในคลิปหน้านะครับ ว่าใครจำเป็นจะต้องตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้บ้างครับ แล้วมีวิธีอะไรบ้างในการตรวจมะเร็งลำไส้มีข้อดีข้อเสียอย่างไร เดี๋ยวเราค่อยไปฟังกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ใครถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ และก็กดติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับ แล้วเรามาพบกัน อี พี หน้า อย่าลืมติดตามนะครับสำคัญมากๆเลยนะครับ ในคลิปหน้าว่าเราจะตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้เมื่อตอนไหนนะครับแล้วเราค่อยมาเจอกันครับ บ๊ายบาย